รู้ไหมครับ เครื่องยนต์ที่แรงม้าเยอะที่สุดตอนนี้ ถ้าผมจะบอกทุกคนว่าคือดีเซล จะมีคนเถียงผมไหม พิมพ์มาได้เลยแต่บอกเลยว่าจะอึ้งไปดูพร้อมกัน นี่คือเพลาข้อเหวี่ยงครับ เห็นไหมครับ เห็นอะไรไหม คือกำลังมีคนน่ะ ขันล็อกประกับข้อเหวี่ยงอยู่ ใช่แล้วครับไซส์เครื่องมันเท่านี้แหละ อีกคนเหมือนกำลังตีชาร์ปอยู่เลยเนาะ เนี่ยครับ เครื่องขนาดนี้เลย แล้วพอซูมออกมาข้างนอกจะเห็นแบบนี้แหละครับ ใหญ่ไหมล่ะ รุ่นท็อปเนี่ยมีถึง สิบสี่ สูบไปเลย เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สอง จังหวะซะด้วยนะ มีความสูง สิบสาม เมตร และความยาวถึง ยี่สิบเจ็ด เมตร เป็นเครื่องยนต์ของเรือขนส่งสินค้าที่แบกได้ถึง หมื่นห้าพัน คอนเทนเนอร์ แรงม้าก็นิดหน่อยครับ อยู่ที่ แปดหมื่นกับแปดสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งแสนแปดพันเก้าร้อยยี่สิบ แรงม้า ปริมาตรกระบอกสูบก็ประมาณลูกละ ยี่สิบห้าจุดสี่ ลิตรได้ครับ อัตราการประหยัดน้ำมันเบาๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมง เอาจริงๆ ถ้าไซส์ขนาดนี้และกินแค่นี้เนี่ยมันประหยัดนะ ซึ่งเครื่องนี้มีชื่อในรหัสว่า Rta เก้าสิบหก ซี
ดูถึงตอนนี้ก็แอบสงสัยนะว่า balance ข้อเหวี่ยงยังไงเนี่ยอยากเสริมอะไรนะ พิมพ์กันมาหน่อยนะครับ อย่าลืมมาโพสให้ด้วยดูแลชอบติดตามแชร์ไปเพื่อนดูด้วยนะครับ